สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำ บทความที่ มีผู้ชมมากที่สุดนะครับ ใน Google Blogger ที่เขียนบทความไว้เจ็ดร้อยกว่าบทความนะครับ ก็นำมา มาพูดให้ผู้ฟังได้รับความรู้นะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อ การดำเนินชีวิตนะครับ เรียกว่าร้อยแปดคำคมของขงเบ้งนะ เป็นคำสอนจากใจจากขงเบ้ง นั้นขงเบ้งก็มาจาก วรรณกรรมเรื่องสามก๊กนะครับ ซึ่งเราไม่ทราบว่าจริงๆแล้วสามก๊กเนี่ยมีจริงหรือไม่หรือเป็นเรื่องที่ แต่งขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็เกิดจากมันสมองของ ผู้เขียนวรรณกรรมสามก๊กนะครับ สำหรับคำคมของเบ้งเนี่ยนะครับร้อยแปดคำคมเนี่ยนะครับ เราก็ อาจจะ แยกออกมาเป็นสามตอนนะครับเพราะว่าเนื่องจากร้อยแปดคำคมของเบ้งนี่อาจจะค่อนข้างยาวนะฮะ ดังนั้นเราจึงมี อี พี ถึงสาม อี พี นะครับ ถ้าหากว่า ผู้ใดสนใจที่จะติดตามก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็ทำให้เครือข่าย เรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นเดินหน้านะขึ้นไปก้าวหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็สำหรับคำคมของเบ้งเนี่ยนะครับ ท่านได้พูดว่า คำคมมันแรกก็คือเกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริตนะครับ ข้อสองก็บอกว่าถ้าคุณหัวเสียคุณก็จะเสียหัว สามอย่า ไล่สุนัขให้จนตอก อย่าต้อนให้คนจนมุม ประการที่สี่อำนาจที่ปราศจากเหตุผลคืออำนาจของคนพาล อำนาจที่ปราศจากความเมตตาคืออำนาจที่นำมาซึ่งความปราชัย ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่คุณก็จะได้เป็นใหญ่แต่ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอะไรคุณก็จะได้ เป็นสิ่งนั้น หกเพราะแสวงหาไม่ใช่เพราะการรอคอยเพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาสเพราะสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วยดังนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อันที่เจ็ดคือนกทำรังให้ดูไม้ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ แปดผู้ดู ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติที่สุดคือผู้ที่ให้เกียรติ กับผู้อื่นนะครับ อันที่เก้าก็คือจริงคือลวงลวงคือจริงถ้าคุณคิดว่าข้าศึกมีทางเลือกเพียงสองทาง จงแน่ใจได้ว่าเขาจะเลือกทางที่สาม ข้อที่สิบถ้าสติปัญญามา ปัญญาก็ ถ้าสติปัญญาไม่มาปัญญาก็ไม่มี สิบเอ็ดมังกรถ้าไร้หัว หางก็จะตีกันเอง เอ่อถ้าด้านบนเอ็นด้านล่างก็เบี้ยว ถ้าเสาเอกเฉียงเสาโทก็เฉ สิบสองคนมองไม่เห็นการไกล ภัยก็จะไม่ถึงตัว คนไม่รู้จักตัดไฟภัยก็จะน่ากลัว สิบสามยาม เรืองรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้เทวา ยังสยบหลบทางให้จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจคงร้องไห้วันหนึ่งแน่ข่าวแพ้ก็มี สิบสี่ยามเรืองรุ่ง พุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้าแม้เทวายังสยบหลบทางให้ จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจคงร้องไห้วันหนึ่งแน่ ข่าวแพ้ก็มี สิบอ่าสิบสี่ ไม้คดใช้ทำขอเหล็ก งอใช้ทำเคียว แต่คดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย สิบห้าเล่นหมากรุกยาวแต่บุกอย่างเดียวเดินหมากรุกยังต้องคิดเดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร สิบหกเมื่อเสียหลักก็ต้องหลบอย่างฉลาดเมื่อพลั้งพลาดต้องรู้หลีก รู้หลักใส่รู้หลีกเป็นหางค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆคลำทางจึงจะย่างสู่จุดหมายเมื่อปลายมือ สิบเจ็ดปลาใหญ่มักตายในน้ำตื้นสิบแปด เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริตสิบเก้า ถ้าสติไม่มา ปัญญาก็ไม่มี ยี่สิบ เมื่อใครสักคนหนึ่งทำผิดท่านอย่าเพิ่งตำหนิหรือต่อว่าเขาเพราะถ้าท่านเป็นเขาและตกอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับเขาท่านอาจจะตัดสินใจทำเช่นเดียวกับเขาก็ได้ ยี่สิบเอ็ดการบริหารคือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยมือผู้อื่น ยี่สิบสองผู้ปกครองระดับธรรมดาใช้ความสามารถของคนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับกลางใช้กำลังของคนอื่นอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับสูงใช้ปัญญาของคนอื่นอย่างเต็มที่ ยี่สิบสามอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ยี่สิบสี่เมื่อนักการทูตพูดว่าใช่หรืออาจจะเขามีความหมายว่าอาจจะ เมื่อนักการพูดว่าอาจจะเขาจะมีความหมายว่าไม่ เพื่อนักการพูดบอกว่าไม่เขาไม่ใช่นักการทูตเพราะนักการทูต ที่ดีจะไม่ปฏิเสธใคร ยี่สิบห้าเมื่อสุภาพสตรีพูดว่าไม่หล่อนมีความหมายว่าอาจจะ เมื่อสภาพ สภาพสตรีพูดว่าอาจจะหล่อนมีความหมายว่าใช่หรือได้เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าใช่หรือได้หล่อนไม่ใช่สุภาพสตรี ยี่สิบหกคิดทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย ยี่สิบเจ็ด ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตนคนส่วนใหญ่ใส่ใจกับผลได้ระยะสั้นเท่านั้นแต่คนฉลาดอย่างแท้จริงจะมองไปถึงอนาคต ยี่สิบแปดอำนาจที่ปราศจากเหตุผลคืออำนาจของคนพาล อำนาจที่ปราศจากความเมตตาคืออำนาจที่นำมาซึ่งความปราชัย ยี่สิบเก้ายามเรืองรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้าแม้เทวายังสยบหลบทางให้จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจคงร้องไห้วันหนึ่งแน่ข่าวแพ้ก็มี สามสิบตัดภัยอย่าไว้หนอฆ่าพ่ออย่าเหลือลูกที่ทำการใหญ่ใจคอต้อง เเรียกว่าห้าวหาญนะครับสามเอ็ดข้าพเจ้ายอมทรยศต่อคนทั้งโลกดีกว่าให้คนในโลกทรยศต่อข้าพเจ้า สามสองเป็นแม่ทัพและไม่กล้าตัดหัวคนเป็นแม่ทัพที่ดีไม่ได้ อันนี้ สโลแกนนี้ก็คงไม่เหมาะที่จะใช้ในยุคนี้นะครับเพราะมันรุนแรงสามสามคนฉลาดปราดเปรื่องเขานั่งนิ่งสงวน คุม สามสี่ไม่มีใครเลี้ยงอาหารให้ใครเปล่าๆโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน สามห้าศัตรูที่ไล่เหลือไม่เท่าเกลือเป็นหนอน สามหกความรู้คืออำนาจนะครับเราก็ทิ้งท้ายไว้เป็น อี พี ที่สองนะครับหากสนใจก็คอยติดตามนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมฟังนะฮะซึ่งอันนี้เป็นบทความที่เอ่อเรียกว่าอันดับหนึ่งนะฮะสำหรับผู้ที่มาชมใน Google Blog ที่ผมเขียนไว้ ครับ